สวัสดีจ้า พ้อกับยายทิพย์ชาแนลอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยายทิพย์พามาชมบรรยากาศหนอง หาดเฉวงเด้อพี่น้องเด้อ ชมบรรยากาศทะเลพี่น้อง ยามมื้อแลง บรรยากาศก็ฝนตกรินปรอยๆ พี่น้อง บรรยากาศดีอยู่พี่น้อง บ่ตกแฮงปานใด รินปรอยๆ ยายทิพย์มื้อนี้ได้โอกาสลงมาไวแหน่จักหน่อยพี่น้อง ยายทิพย์ก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศช่วงใกล้ค่ำๆ มาฝากพี่ตอนน้องเนาะ น้ำก็ขึ้นเด้พี่น้อง น้ำก็ขึ้น ฝนก็ตกรินพี่น้อง เบิ่งฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง พุ้นน่ะ น้ำก็เขียวงามงามพี่น้อง เบิ่งน่ะ เบิ่งน้ำ พุ้น เดี๋ยวเอ็นเอ็นอยู่ เบิ่งน้ำมันขึ้นมาเหยียบฮอดโต๊ะพุ้น ฮอดโต๊ะเขาเจ้าตั้งไว้ จัดโต๊ะตั้งไว้ให้แขกนั่งยามมื้อแลงพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ฝนตกรินเปียกหมดโต๊ะ บ่ถึงกับว่าแฮงพี่น้อง บ่ถึงกับว่าแฮง ตกปรอยๆ พี่น้อง เห็นบ่ บรรยากาศยามมื้อแลงใกล้สิค่ำ ประมาณ 6 โมงกว่าพี่น้อง 6 โมงแลง ตะเว็นก็เริ่มใกล้สิตกดินเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็งามงาม เขียวเป็นตาเล่นได้ ยายทิพย์บ่กล้าเล่นดอกพี่น้อง ยายทิพย์บ่ค่อยมักน้ำทะเล <laughs> พุ้น น้ำมันซัดมาแต่ละเทื่อพี่น้องเอ้ย ห่าลางเทื่อขึ้นมาเต็มหมดเลย หม่องยายทิพย์ย่างขายของเนาะพี่น้อง แขกก็ยังบ่ทันลงดอกพี่น้อง เพราะว่าแขกก็หัวแต่ขึ้นเนาะ เขาเจ้ามาเล่นน้ำ แขกขึ้นแล้ว ส่วนซั่วสิลงมาก็สิเดิกๆ น่ะ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มไปพุ้นล่ะพี่น้อง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็เริ่มทยอยลงมาแล้ว พุ้นล่ะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เที่ยงคืนบาดนี้ จักมาแต่ไสพี่น้องเอ้ย มืดฟ้ามัวดินมาแขกก็ได้ ฝากพี่ๆ น้องๆ เด้อจ้าเด้อ บ่ว่าในประเทศหรือว่าต่างประเทศ ทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ยายทิพย์ชาแนลแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายทิพย์ชาแนลแหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ชมบรรยากาศยาวๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ